สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาทำเมนูผัดบวบใส่หมูใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกตอนนี้เราก็มาเตรียมปลอกเปลือกบวบกันเลยนะคะ วันนี้ได้บวบเหลี่ยมมาหนึ่งลูกค่ะ ยาวมากเลย ลูกใหญ่มากเลย เลยใช้แค่ลูกเดียวค่ะ ผัดสักแค่จานเดียวก็พอนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ ต่อไปเราก็ หั่นบวบเป็น ปากฉลามนะคะ เป็นชิ้นพอคำนะคะ หั่น นี่ค่ะ บวบเหลี่ยมนะคะ ก็ปอกเปลือกแล้วก็จะเหลือเนื้อไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ พอประมาณนะคะ ก็เจ๊เล็กก็กะว่าผัดกินแค่จานเดียวพอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ หมูสับใส่ไข่ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมบวบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาคั่วไข่ไว้ก่อนเลยค่ะ คั่วไข่เจ๊เล็กก็จะใส่ไข่ไก่ฟองเดียวพอนะคะ เพราะว่าผัดแค่จานเดียวนะคะ ก็ พอไข่เซ็ตตัวแล้วเราก็ ตัก ใส่จานพักไว้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็มา เจียวกระเทียมกันนะคะ กระเทียมสับที่เราเจียวเตรียมไว้ก็เอาลงมาเจียวให้หอมให้เหลืองเลยค่ะ นี่ค่ะ พอกระเทียมเราเหลืองแล้วหอมแล้วจากนั้นเราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดหมูสับให้สุกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากับกระเทียมเลยค่ะ ค่ะ เมื่อหมูสับกับกระเทียมเข้ากันแล้วนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดเดียวค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา เพราะว่าเราผัดน้อยนะคะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราใส่บวบที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดคลุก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 โคเลโคเลโคเลให้เข้ากับหมูนะคะ จากนั้นเราก็เติมซอสหอยนางรมลงไป นี่ค่ะ ใส่ตอนหลังใส่นิดหน่อยนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะได้ จากนั้นเราใส่ไข่ที่เราคั่วไว้ลงไปนะคะ เพื่อให้ไข่มีสีสันน่ารับประทานนะคะ แล้วก็ยังเป็นชิ้นๆอยู่นะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแป๊บเดียวเองค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ใส่หมูสับนะคะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ผัดบวบเหลี่ยม ใส่หมูสับใส่ไข่สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กผัดง่ายๆค่ะ กับข้าวบ้านๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วน่ากินมากเลย จัดจานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ใส่หมูสับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ เพื่อชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ